แก้ปัญหาให้พี่น้องชาวใต้โดยเฉพาะ
นายกลงใต้ปรับแผนการแก้ไขปัญหาความไม่สงบจากความร่วมมือ 17 กระทรวง 66 หน่วยงานพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ระดมรถดับเพลิงนับร้อยคันเร่งดับไฟไหม้โรงงานผลิตผ้าขนหนูที่หนองแคสระบุรี พรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องเพื่อไทยตอบให้ชัดยังเชื่อพลเอกเปรมอยู่เบื้องหลังการรัฐประหารหรือไม่ขณะผลโพลชี้เข้าพบป๋าทำบรรยากาศการปรองดองดีขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่เรื่องเด่นเย็นนี้กับผมเชิงชายหว่างอุ่นและคุณขวัญชนกเจริญพกุไพศาลนะครับเรื่องเด่นประจำเย็นวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
29 เมษายนเรามาเริ่มกันที่เหตุเพลิงไหม้ที่สระบุรีครับ
ใช่ค่ะก็เป็นเพลิงไหม้ครั้งใหญ่นะคะที่สระบุรีค่ะเป็นโรงงานซึ่งเป็นโกดังปั่นฝ้ายนะคะแล้วก็เพลิงได้ลุกลามไปในพื้นที่อย่างหนักเลยค่ะพื้นที่ทั้งหมดนะคะก็กว้างกว่า5ไร่ค่ะเป็นโรงงานปั่นฝ้ายของห้างหุ้นส่วนจำกัดพัฒนากิจการฝ้ายเลขที่59หมู่5อยู่ที่ตำบลหนองปลาหมออำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะเพลิงก็ลุกไหม้นะคะจาก
ครับ